สวัสดีครับ พบกับผม Batsmith นะครับ วันนี้ผมจะมา roleplay เอ๊ะ หรือจะบอกว่ามโนก็ไม่เชิงนะครับ หรือจะเรียกว่าเบียวก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาคล้ายๆว่าเล่านิทานแล้วกันนะ หรือว่าทำการแสดงบทบาทสมมุตินะครับ ในคลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะเล่าความเป็นมาสำหรับชื่อคลิปให้ฟังแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหานะครับ หลายๆคนน่าจะตกใจนะ ว่า เฮ้ย มาผิดช่องหรือเปล่า นี่ใช่ช่อง Batsmith หรือเปล่า ต้องขอบอกเลยว่าใช่นะครับ คุณมาถูกช่องแล้วนะครับ เรามาดูการพัฒนาของช่องผมกันสักนิดหนึ่งก่อนไหม ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะครับ ให้ดูรูป before กับ after แล้วกันครับ อันนี้จะเป็นรูปต้องเรียกได้ว่าเป็นรูปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ หรือเรียกว่าเป็นรูปเมื่อปีที่แล้วก็ได้นะ
Wow.
ส่วนทางขวามือนะครับ ก็จะเป็นรูปปัจจุบันณตอนนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเคยมีอวตารหรือตัวที่ใช้แทนตัวผมเองเนี่ยอีกสองอวตารนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ทางซ้ายมือสุดนะครับ จะเป็นอวตารหรือว่าเรียกอวตารนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออกเสียงว่ายังไงนะครับ เป็นอวตารแรกของผมนะครับ ที่ทำมาจากโปรแกรมสำเร็จรูปนะในโทรศัพท์นะครับ ก็ทำมาขำๆ แต่ผมว่ามันน่ารักดี ผมก็เลยเอามาใช้ในตอนทำช่องใหม่ๆเนาะ ซึ่งพอทำไปสักพักแล้วเนี่ย อย่างว่าครับว่าตรงนี้มันเป็นโปรแกรมฟรีนะ ใครๆก็ทำเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เหมือนมีพ่อแม่เดียวกับหลายๆช่อง <laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ผมก็เลยคิดว่าผมอยากมีอะไรที่มันจะไม่เหมือนใครเลย ก็เลยทำการศึกษาในการวาดนะ แล้ว skill การวาดภาพผมก็ไม่ได้ดีนะครับ กากๆก็ออกมาเป็นหน้าที่สองนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ อันนี้ผมวาดเองนะ น่าจะใช้ Illustrator มั้งในการวาดนะครับ
Wow.
ถามว่าดูดีไหม ผมก็มองว่าดูดีนะ ดูแอบแนวชั่วร้ายนิดๆนะครับผม ต่อมาครับ เมื่อความต้องการของเรามากขึ้นนะครับ ผมก็อยากมีตัว มีแขน มีขากับเขาบ้างนะ พอดีได้พูดคุยโปรเจกต์นี้กับเพื่อนผม เพื่อนผมก็เลยวาดให้นะครับ เป็นอวตารที่สามนะครับ อวตารนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับ และสุดท้ายครับ เพื่อนคนดีคนเดิมเลยนะครับ ก็ออกแบบอวตารใหม่ล่าสุดให้กับผมนะครับ
Wow.
เป็นอวตารที่คุณเห็นอยู่ณตอนนี้ครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนโจ้นะครับ ผมฝากช่องทางและผลงานของเพื่อนโจ้ไว้ตรงนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ผมแปะให้นะครับ มี Facebook Fanpage นะครับ ชื่อว่า Female เอ ไอ นะครับ ใครอยากจะติดตามผลงานนะครับ สามารถเข้าไปชมกันได้นะ มีทั้งรูปหนุ่มหล่อสาวสวยเยอะแยะมากมายเลยครับ
Wow.
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง เพื่อนผมกำลังหัดสตรีมอยู่นะ
Wow.
ใครที่นอนดึกๆหน่อยแล้วอยากหาเพื่อนคุยก็สามารถตามไปได้ที่ YouTube จี โอ ยี่สิบสี่ ครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ของเพื่อนผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ พูดมาตั้งนานนะครับ แต่ยังไม่เข้าเรื่องเลยครับ โอเคครับผมแนะนำตัวหรือว่าพูดคุยกันต่างๆนานาไปได้ พอหอมปากหอมคอแล้ว เรามาเข้าเรื่องการเดินทางในการเป็นหัวหน้ายิมของผมเลยแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วเราต้องเท้าความกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วครับ เดือนที่แล้วเกม Pokemon Trading Card Game นะครับ ได้เปิดทำการ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะวันที่เท่าไหร่ แต่ผม stream ครั้งแรกเนี่ยวันที่สี่นะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ ผมก็ stream เล่นเพราะผมชอบโปเกมอนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ชอบเล่นเกมการ์ด ผมก็ stream ครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยผมจะ stream แค่จันทร์พุธศุกร์นะสำหรับโปเกมอนนะครับ จนมาถึงวันที่ สามสิบ นะครับ ที่โปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเนี่ยเปิด global อย่างเป็นทางการทั่วโลกนะครับ
ว้าว
ผมก็มา stream วันนั้นพอดีเนาะ แล้ววันนั้นเนี่ยมีเพื่อนๆมาดูเยอะแยะมากมายเลย ผมก็รู้สึกดีแล้วก็สนุกมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูด้วยนะครับ แต่ความคิดที่ผมจะเป็นหัวหน้ายิมเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นนะตอนนั้นครับ มันเกิดขึ้นจากวันถัดมาครับ คือวันที่หนึ่งของเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองครับ มันเกิดขึ้นจากตรงนี้ครับ จบ turn แรกปะเนี่ย เออ อันนี้ออกหัวสองทีนี่คือชนะเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอคุณกะละมัง <laughs> มันจะไปออกหัวได้ยังไงวะสองอันนะมาดู มาดูปึ๊บเออเอา <laughs> อะไรวะน่า <laughs> ตายไวเถอะแล้ว <laughs> ไม่ได้ ต้องไม่เรียกว่าตายนะครับ เรียกว่า น็อกเอาท์นะ เพราะว่าโปเกมอนเวลาหมดสภาพการต่อสู้เขาจะยังไม่ตายนะ เขาจะไปอยู่ในโปเกบอลนะครับ ไปไวจ้าดไหนขอลองสู้ด้วยหน่อยได้เลยมาเลยมาเลยไป เราอยากลองของซะแล้ว ท้าทายอำนาจของจิงโจ้ดิ นั่นแหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นหัวหน้ายิมธาตุน้ำของผมนะครับ <laughs> นั่นเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะ จากวันนั้นครับ ผมก็ทำการเล่นกับคนดูทุกๆวันเลยนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงนะ แต่ว่าการที่เล่นกับคนดูเนี่ยผมค่อนข้างชื่นชอบมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ที่ผมเคย stream มาหลายๆเกมเนี่ย ผมก็ชอบเล่นกับคนดูซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ พอผมเล่นกับเพื่อนๆในช่องแชทได้ประมาณ สองสาม วันเนี่ย ผมก็เริ่มมีความรู้สึกว่าผมเหมือนร้านการ์ดที่เป็นหัวหน้ายิมแล้วมีหลายๆคนมาท้าแข่งใช่ไหม ผมก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นผมก็ตีต่างแล้วก็มโนว่าตัวเองเป็นหัวหน้ายิมธาตุน้ำให้เพื่อนๆมาสู้รบก็น่าจะดีอยู่เหมือนกันนะ ตั้งคอนเซปต์ไว้เลยครับว่าจะเล่นแต่มอนธาตุน้ำล้วนๆเท่านั้นนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ซีเรียสเลยนะ ถ้าเพื่อนๆจะเอาแต่โปเกมอนหรือว่าเอาแต่มอนไฟฟ้าเนี่ยมาสู้กับผมนะครับ ยินดีเลยครับ สามารถเอามาสู้ได้เลย หรือถ้าจะให้สนุกท้าทายคุณจะเอาธาตุไฟนะครับที่แพ้ทางผมมาสู้กับผม อันนี้ก็ได้นะครับ ลองคิดสภาพดูว่าคุณเอามอนไฟมาตบธาตุน้ำอ่ะมันจะฟินแค่ไหน <laughs> นั่นแหละครับ ก็เลยทำให้ผมเกิดไอเดียนี้ขึ้นมานะครับ แต่ปุบปับเลยผมจะไปเป็นหัวหน้ายิมธาตุน้ำมันก็ยังดูแปลกๆอยู่ใช่ไหม ผมมองว่าผมอาจจะรู้จักมอนหรือว่าโปเกมอนธาตุน้ำไม่ดีมากพอนะครับ ผมก็เลยปณิธานไว้ว่าหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่ผมจะเป็น gym leader ธาตุน้ำนั้น ผมต้องเล่นโปเกมอนธาตุน้ำให้ได้เยอะที่สุดครับ เท่าที่ผมมีก่อนนะครับ ก็เลยเกิดมาเป็นซีรีส์ อย่างที่หลายๆคนน่าจะเห็นไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์เลยครับ ช่องผมเนี่ย stream ตั้งแต่วันพุธถึงวันจันทร์นะครับ เริ่มต้นสัปดาห์ของผมเนี่ยจะนับเป็นวันพุธเป็นวันแรกนะครับ แล้วก็วันจันทร์เป็นวันสุดท้ายนะครับ เริ่มต้นสัปดาห์มานะครับ อาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าก็มีมอนหรือโปเกมอนธาตุน้ำเข้ามาใหม่หนึ่งใบนะครับ ก็คือลาปาร์ต อี เอ็กซ์ นะครับ ผมก็เลยจัด deck ลาปาร์ต อี เอ็กซ์ มาเล่นนะครับ deck นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมว่าอาจจะใช้งานใช้การจริงไม่ได้นะครับ ถ้าใครจะเล่นจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นแค่ตัวเสริมหนึ่งใบใน deck เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นสัปดาห์มาเป็นวันพุธนะ ต่อมาในวันพฤหัสครับ ตรงนี้จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้าใครดู stream เมื่อวันพฤหัสนะครับ จะรู้ว่าไม่ใช่ deck ลูกออสนะ ซึ่งจริงๆแล้วตามกำหนดการหรือว่าตามตารางเนี่ย ผมจะเล่น deck ลูกออสครับ deck นี้นะ ถามว่าเก่งไหมไม่ได้เก่งนะครับ แต่เป็นมอนธาตุน้ำที่ผมคิดว่ามันน่ารักดี แล้วผมก็อยากเล่นนะครับ แต่ดันมีกิจกรรมโหมด rank นะครับ ผมว่าไม่ใช่ rank หรอก น่าจะเรียกได้ว่าเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆแล้วกันเนาะ เข้ามาใหม่นะครับ ทำให้ผมก็อยากลองเล่นอยู่เหมือนกัน ก็เลยจัด deck ธาตุน้ำแบบ ไปสุดจัดเต็มนะ ที่ผมคิดว่าชอบที่สุดแล้วก็เก่งที่สุดของผมนะครับ ก็เป็นอาติกุโน่กับสตาร์มี่เนาะ ต่อมาเป็นวันที่สามของสัปดาห์ครับ หรือว่าวันที่แปดนะครับ กับการใช้งานครั้งแรกของผมนะครับ เก็กโคกะครับ ตรงนี้ผมก็เล่นกับลูกรักของผมนั่นคือฟอสมอสนะครับ วันที่สี่ของสัปดาห์ครับ เป็นอีกหนึ่ง monster ธาตุน้ำที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมากเลย ถ้าใครเคยดูคลิปของผมก่อนหน้านี้เนี่ย จะมีเจ้าหมอนี่แทรกมาเกือบจะทุกคลิปเลยนะ นั่นก็คือโกดักครับ หรือว่าเจ้าเป็ดหน้ามึนของเรานั่นเองนะครับ และวันที่ห้าครับ วันเกือบจะสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ ผมเลือกหยิบมาเป็นน้องเซนิกาเมะนะครับ ชื่อ stream นี่บ่งบอกถึงความเบียวได้เลยนะ เซนิกาเมะไปเลย ฉันเลือกนาย <laughs> ถ้าถามว่า monster gen หนึ่งผมชอบตัวไหนที่สุดนะครับสำหรับ starter deck เนี่ยก็ต้องตอบได้เลยว่าก็ต้องเป็นเซนิกาเมะเนี่ยแหละครับยิ่งในอนิเมะใส่แว่นดำนี่โคตรเท่เลยนะ <laughs> และสุดท้ายครับเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์โปเกมอนธาตุน้ำผมนะครับผมจัดหนักจัดเต็มด้วย deck ธาตุน้ำที่ผมอยากเล่นที่สุดนะต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ deck ที่เก่งที่สุดนะครับถ้า deck ที่เก่งที่สุดเนี่ยผมให้อาติกุโน่กับสตาร์มี่ แต่ deck นี้ผมอยากเล่นฟอร์ดมอสด้วยนะครับผมก็เลยเอาฟอร์ดมอสมาใส่ใน deck deck นี้ด้วยนะครับซึ่ง deck นี้แหละจะเป็น deck ที่ใช้ในการเป็นหัวหน้ายิมของผมนะครับ
ว้าว
แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วครับขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าผมจะเล่น deck นี้นะครับทุกๆวันเสาร์นะในวันเสาร์เนี่ยผมจะเล่นธาตุน้ำล้วนๆเลยนะแต่ถ้ามี monster ธาตุน้ำตัวแปลกๆตัวเก่งๆมาใหม่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไม่ได้เล่น deck นี้ตลอดยาวๆก็เป็นได้นะครับแล้วก็จะมีกิมมิคเล็กๆนะครับว่าถ้าใครชนะผมเนี่ยคุณจะได้รับเหรียญตาไปนะครับมีตัวอย่างให้ดูครับผม เอาแล้ว ร้อยสี่สิบแพ้ อ่ แตก <laughs> โจวานี่ต่างหาก มีครบเซตเลย ครบชุดเลย แต่ถ้าเมื่อกี้เราเล่นแบบเมื่อกี้ก็เหมือนเดิมนะ อย่างที่ผมบอก ถ้าเล่นแบบเมื่อกี้แล้วเขามีซาบีน่าก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้เหมือนกัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ คุณเอาเหรียญตาไป นี่ไง คนชนะก็จะได้เหรียญ เหรียญตาครับผม <laughs> ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ผมตั้งใจทำมาฝากกัน นะครับผม แล้วก็ทุกๆวันเสาร์จะมีประมาณนี้นะ ประมาณนั้นเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยแล้วกัน เจอกันทุกๆค่ำคืนนะครับสำหรับ Pokemon Trading Card Game นะครับ สี่ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ถึงเที่ยงคืนนะครับ โดยประมาณเนาะ ใครอยากจะหาเพื่อนเล่นการ์ด อยากจะหาเพื่อนคุยเกี่ยวกับเรื่องโปเกมอน หรือพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอื่นก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับด้วยเลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยเลยแล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ